เรื่องอะไรอะ
เรื่องมนุษย์ต่างดาวครับ
ทำไมเอา เรื่องอะไรนะ
มนุษย์ต่างดาวครับแม่
จริงเหรอ
สวัสดีครับ ผมชื่อประกาศิษย์ครับ
ครับผม ประกาศสิทธิ์สวัสดีค่ะ
ประกาศสิทธิ์ ประกาศสิทธิ์ ความจริงใจเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
ครับมีข้อความถึงคุณแม่คุณโอบอุ้มนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่โตมาหนูไม่เคยบอกรักคุณแม่เลย เพราะว่าหนูอายไม่กล้าที่จะบอก วันนี้เลยฝากแฟรงค์มาบอกความในใจให้กับคุณแม่ว่าหนูอยากขอบคุณในทุกๆอย่างที่คุณแม่ทำเพื่อโอบอุ้ม หากไม่มีแม่ก็คงไม่มีหนูในทุกวันนี้ หนูรักแม่ รักแม่มากๆเลยนะคะ
แต่งเองหรือเปล่าเนี่ย ขอบคุณค่ะ
มี หลานชายมามอบให้แม่
หลานไหนอะ หลานคนไหน ขอหลานจากเขาตั้งนานแล้ว
ท้องไว้9 เดือน
อะไรนะ
ท้องไว้9 เดือน
ท้องไม่9 เดือนเปิดเลยนะ
เปิดเลย
อุ้ยอุ้ย โอ๊ยตายแล้ว
Another world, forever with you. Another heart, together with you. Around the time.